สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนนะคะ มาสอบกับสนามสอบแรกกับdek67กับเรานะคะ นั่นก็คือสนามสอบ TGAT นั่นเองค่ะ จะบอกว่าเรามาเช้าไหมไม่รู้เหมือนกัน 7:15 นะคะ แต่ก็คือเริ่มเห็นเพื่อนๆนะคะ เริ่มไปทางสนามสอบกันแล้วนะคะ พูดถึงสนามสอบนะคะ เราก็ได้สนามสอบของมัธยมวัดท่าทองนะ ส่วนน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีโอกาสได้มาสอบที่นี่นะคะ ให้มาลงสถานีเอกมัยทางออกที่ 3 แล้วก็เดินต่อไปก็คือถึงโรงเรียนเลยนะคะทุกคน เราก็คือมาถึงตอน 7:30 นะคะ บอกเลยว่าคนเริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วนะคะ แค่ข้างนอกเนี่ยก็ดูเหมือนจะเยอะแล้วนะทุกคน พอเดินเข้าไปในตัวของโรงเรียนบอกเลยว่าคนเยอะมาก พอมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนก็คือจะมีตัวของกระดานนะทุกคนไว้ประกาศพวกรายชื่อห้องสอบต่างๆ ให้เรามาเช็คกันได้ที่สนามสอบเลยนะทุกคน ใครที่กังวลหรืออะไรก็มาเช็คที่ป้ายนี้ได้เลยนะคะ พอหลังจากที่เราเช็ครายชื่อที่สำคัญก็คืออยากให้ทุกคนจำลำดับที่นั่งของตัวเองไว้ด้วยนะ เพราะว่าไปในห้องสอบเนี่ยมันจะมีแค่ระดับที่นั่งให้เราไม่ได้มีชื่อแปะไว้ในตรง paper หมายถึงว่าตรงโต๊ะนะอ่ะฮะคราวนี้นะคะแล้วก็คือเพิ่งมีโอกาสได้ขึ้นตึกนะคะ ตอน 8:40 นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าคนทยอยขึ้นมาเยอะมาก คือเราแบบตื่นเต้นมากจริงๆ แล้วก็หลังสอบเสร็จแล้วนะคะม.6 ทุกคนก็คือรีบออกจากห้องสอบกันโดยด่วนเลยจ้ารวมถึงเราด้วยค่ะทุกคน ท้ายนี้นะคะทุกคนเราก็คือจะมีสิ่งที่อยากจะเตือนน้องๆมากๆนะคะ ก็คือเขาจะมีเอกสารนะคะ แล้วก็ให้เราเซ็นทั้งหมด 3 จุดนะคะ จริงๆก็คือแค่ 2 ฉบับนั่นแหละ แต่ว่ามันมีทั้งหมด 3 จุดเนาะก็คือจุดที่ 1 ค่ะจะเป็นจุดในตัวของข้อสอบเองเลย คือจริงๆรุ่นเราอะค่ะปากกาเขาจะไม่ได้เอาเข้าไปเนาะก็คือจะให้เซ็นจากปากกาของผู้ที่เป็นกรรมการคุมสอบเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวเอกสารให้เซ็นนะคะ 2 จุดก็คือในส่วนของเซ็นชื่อค่ะ ทุกคนจะมีทั้งหน้าหลังก็คือให้เราเซ็นในส่วนนี้ก็คืออยากให้น้องๆเตรียมตัวแล้วก็บริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะเผื่อบางคนเนี่ยจะไปเสียเวลากับการเซ็นชื่อได้นะ แล้วก็อันดับ 2 ค่ะ คืออยากให้ทุกคนเช็คอุปกรณ์การเรียน everything ทุกอย่างให้ครบ เพราะว่าตอนที่เราไปคือเราลืมยางลบค่ะทุกคน แต่โชคดีว่าเพื่อนที่เข้าห้องสอบนะคะมี 2 ก้อน แล้วก็คือมีโอกาสได้เข้าสอบแล้วก็สอบได้ปกติเลย เกือบเป็นแล้วค่ะทุกคน
ท้ายนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็อยากให้น้องๆรุ่นถัดไปนะคะ ตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ฝึกทำ mock exam มาบ่อยนะทุกคนจะได้ไม่ตื่นสนามแบบเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะใครอยากให้รีวิวข้อสอบหรือว่าอะไรก็สามารถ DM มาหาเราได้นะคะบ๊ายบาย